ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เกม bug นะครับ ทุกคนเกมมัน bug ดู อยากจะพูดซ้ำหลายๆรอบดูดิ ชุด top สุดใช้แค่1พิมพ์เขียวนะครับ เดี๋ยวเรารีบหาลูกแก้วเลย แลกไปเลยฮะกดไลค์ให้หน่อยครับ จัดไปเด้ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม tammer ทุกคนครับผมมีอะไรจะบอกนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน 13 นาทีนะครับ GM เอาชุดจันทราสีเลือดกลับมานะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้พูดไวไปไวเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยคนละ1ไลค์นะครับ GM เอาชุดจันทราสีเลือดกลับมาแล้วไงต่อครับ เกม bug ครับทุกคน เกม bug ฮะ GM เอาชุด rare สุดนะครับ แบบ top สุดอะเหลือแค่1พิมพ์เขียวนะครับ ตอนแรกอะผมเข้ามาผมก็เฮ้ยมันเข้ามาแล้วน้องในแคนบอก ผมเลยกดเข้ามา เอ้า เฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะเฮ้ยหรือว่าชุดทองมันไม่ใช่ชุด top สุดวะผมเลยไปหาดูคลิปเก่าๆที่เขาทำในปี YouTube ปีก่อนนะครับ ปรากฏว่าเกม bug ครับ เพราะว่าไอชุดเนี้ยมันต้อง3พิมพ์เขียว5เอ้ย3พิมพ์เขียว7ลูกแก้วนะครับ ส่วนไอ้สีแดงเนี่ยจะต้องกี่พิมพ์เขียว5ลูกแก้วอุ้ยน้องแนนใจเย็นดิคนน้องแนนเชิญรัวมากเลยอะโอเคครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มนะครับ ผมจะมาสุ่มมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องรีบสุ่มนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมันแก้ bug นะฮะ ใครที่แบบว่าถ้ามันยังไม่ bug ก็ดีใจด้วยนะครับ ตอนเช้าโอเคครับ กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยคนละ1ไลค์ครับทุกคน ผมขอทุกคนคนละ1ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุด top เลยนะฮะ
Okay.
แค่1พิมพ์เขียวนะครับ1พิมพ์เขียว แต่ในเมื่อเกม bug อย่างนี้ก็ต้องจัดแล้วครับผม GM พลาดแล้ว GM พลาดแล้ว GM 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 ทำไมออกยากจัง GM โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย GM ได้แล้ว ผมได้แล้ว พิมพ์เขียว พิมพ์เขียวเราต้องหาลูกแก้วครับ ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เกม bug นะครับ ทุกคนเกมมัน bug ดู อยากจะพูดซ้ำหลายๆรอบดูดิ ชุด top สุดใช้แค่1พิมพ์เขียวนะครับ เดี๋ยวเรารีบหาลูกแก้วเลย รีบหาลูกแก้วเลยครับ รีบหา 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 เหมือนตู้นี้มันจะล็อกให้ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปตู้อีโวอันเก่า เราไปหาลูกแก้วมา มาหาลูกแก้วในนี้ หาลูกแก้วในนี้ก็ได้ ขอลูกแก้ว3นะครับ เฮ้ย GM ทำไมมันได้ลูกแก้วยากจังวะ GM ลูกแก้วได้แล้ว ลูกแก้ว ลูกแก้ว อันนี้ผมมีบัตรฟรีอยู่นะครับ เลยไม่กลัว เลยไม่กลัว เดี๋ยวพิมพ์เขียวเก่าเนี่ย ตู้อีโวใหม่มา ไอ้จิงจอก เดี๋ยวผมเอาพิมพ์เขียวไปแลกอันเก่าไปแลกอันใหม่ได้นะครับ แต่ชุดจันทราสีเลือดมันไม่มีให้แลกพิมพ์เขียว โอเคครับผมสวยได้แล้วครับผม แล้วเราก็กลับมานะครับ อันนี้เป็นแผนเด็ดเลย กลับมานะครับลูกแก้วออกยากมาแลกในนี้เลยแลกในนี้เลยกดไลค์ให้หน่อยนะครับได้แล้วชุดแล ใส่ไปดิเดี๋ยวใส่ทีหลังโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขออีกหนึ่งพิมพ์เขียวนะฮะเจ้าอุ้ย2ลูกแก้วเกินเฮ้ย ออกง่ายออกง่ายจัดอ่ะอุ้ยโอเคครับผมอุ้ย ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้วครับผมเฮ้ยมันไม่ได้บั๊กนี่ออกง่ายจุง ออกง่ายจุง โอเคครับผมอุ้ยออกโคตรง่ายนะฮะโอ้โหทุกคนครับ มันออกโคตรง่ายเอ้ยทำไมน้องเอ้ยทำไมน้องยังชวนมาได้อยู่น้องเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแลกชุดผู้หญิงไปแลกชุดผู้หญิงแลกชุดผู้หญิงโทเค็นไม่พอขาดลูกแก้วปะโถเอ๋ยก็ตกใจไปหมดขาดลูกแก้วขาดลูกแก้วนักหล่อได้พิมพ์เขียวอีกแล้วทำไมมันไม่มีคาตานะวะครับขอลูกแก้วสวยครับผมสวยครับผมมาดิครับมาดิโอ้โห โห แล้วถามว่าพี่แตมจะสุ่มชุดไอ้นี้ตอนนี้เลยหรือเปล่าครับสีแดงสีแดงผมยังไม่สุ่มนะครับเพื่อ GM เขาแบบว่าเอ้ยเอ้ามันบั๊กนี่ว่าปรับให้มันเหลือ 2พิมพ์เขียวกับ5ลูกแก้วนะฮะ2พิมพ์เขียวกับ5ลูกแก้วผมจะได้ไม่ต้องมาแลกเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอ GM ปรับกลับโคตรหมอโคตรเหลี่ยมแต่ชุดแรสุดแค่พิมพ์เขียวเดียวนะครับไม่รู้ GM ตั้งใจหรือว่ามันบั๊กนะครับ <laughs> ได้แล้วครับทุกคนโอเคครับทุกคนผมเพิ่งเห็นนะฮะโอ้โห นอกจากเกมจะบั๊กนะครับคาตานะมันเอากลับมาแต่ผมไม่รู้ว่าคืออันนี้นะครับเฮ้ยไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่าบั๊กไม่บั๊กไม่รู้แต่ที่รู้อยากได้ตอนนี้ต้องเป็นตอนนี้เท่านั้นนะครับคือมันให้ใช้ พิมพ์เขียว2นะครับลูกแก้ว5แต่ว่าผมจะไปสุ่มลูกแก้วในนี้เอานะครับไปเลยไปเลยฮะขี้เกียจเปลืองเพชรนะครับเพชรมันเปลืองเพชรมันเปลืองขอลูกแก้วหน่อยลีกินเฮ้ยสุ่มในนี้ดีกว่าเผื่อได้พิมพ์เขียว สุ่มในนี้ดีกว่าครับเผื่อได้พิมพ์เขียวไปครับผม ไปครับผมเผื่อได้พิมพ์เขียวจะได้แลกชุดแดงได้นะครับ หัดมีหัวฉลาดหน่อย tammer โอ๊ยแป๊บเดียวน้องแนนน้องแนนแป๊บเดียวมาครับผมลูกโอ๊ย แป๊บเดียวนะคะ อัดคลิปอยู่ โอเคครับผมตอนนี้ก็เหลืออีก3อีก3เท่านั้นนะครับเฮ้ยอีก2อีก2ครับทุกคนอีก2อีก2อีก2แล้วผมอยากได้ลูกแก้วโดยไม่เสียเพชรแล้วโดยไม่เสียเพชรก็ต้องนี่ครับผม มาดิครับทุกคนแลกไปเลยฮะกดไลค์ให้หน่อยครับ จัดไปเด้จัดไปเด้โอเคครับโคตรเท่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปถือกันตอนนี้ผมก็ได้ของแรที่มาเราขับมาครบหมดแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่าใช้เพชรเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ยถ้าใครคิดจะสุ่มก็คิดดีๆนะครับผมคาตานะลายฮาร์มอนนะครับไม่รู้ว่ามันคือลายอะไรแต่ผมจะเรียกลายฮาร์มอนนะฮะเท่มากครับผมโอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเล่นในโหมดจัดอันดับ 4v4 1 เกมนะครับก็แรงแดง 55 ดาวแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเรามาเล่นกันในแรงนะครับผมน่าจะตึงนะอุ้ยมีเพื่อนชุดหัวมาเราด้วยโอ้โห นายก็ได้จากบั๊กเหมือนกันใช่ไหมเพื่อนบอกว่าเจอแคนอะไรไม่รู้ตึงๆมันยิงหัว
ขวาตัวสองตัวสามตัว
ไหนไอ้ที่ว่ายิงหัวคมๆมาเจอผมหน่อยได้หรือเปล่าอะ
เข้าบ้านแจ็คไปตัว บ้านบ้านกลางตัวแล้วก็ขวา
ไหนอะ
แล้วขวา
ไหนอะเพื่อนเปิดมาอยู่ไหนอะไหนไอ้ที่ว่าตึงอะไอ้ที่ว่าตึงโอ้ตึงจริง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 ครับผม
วิ่งตัว
ตึงจริงตึงจริงเพื่อนโห โหเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเอ้าเพื่อนรีบไปตายเกิน โอ้โห ตึงจริงว่ะเมื่อกี้ตอนอยู่ในหน้านี้เห็นเพื่อนบอกว่าเจออะไรเนี่ยอะไรตึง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 นะครับคมจริง คมจริงนะครับคมจริงนะครับ คมจริงนะครับคมจริงครับทำไมหรอมา มึงก็มาดิครับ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 เพื่อนโอ้โหตึงจริงเฮ้ยเฮ้ย โห ไปตีนี้ ได้เดี๋ยวรอเราได้ลูกซองก่อน เฮ้ยตี้นี้เป็นงานนะเนี่ยมันน่าจะกดดูโอกันมาด้วยหรือเปล่าครับเห็นมีคนชื่อมันอาซา 4x เหมือนกันได้เราได้ลูกซองแล้วได้ลูกซองแล้วก็มาดิบอกเลยว่าไม่กลัวใครทั้งนั้นเนี่ยจะแคนตรงแคนตึงนะครับผมงัดมาหมดแล้ว55 ดาวนี่ขึ้นมาด้วยฝีมือตัวเองทั้งนั้นนะครับเห็นผมเล่นในแรงธรรมดาไก่ๆนี่แต่ว่า 4v4 นี่ ยอมไม่ได้ครับ ยอมไม่ได้ครับมันสาดกระสุนใส่ผมได้อุ้ย มันเล่นแยกกันดีนะครับทุกคน สวยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน มันเล่นแยกกันดีอะแล้วผมดักตรงนี้ให้ มีคนมามีคนมา มีคนมาตรงนี้ เนี่ยแล้วตึงตึงมันตึงมากมันตึงมากใช่ไหมมันตึงมากใช่ไหม มันตึงมากใช่ไหม ตึงมากก็มาดิครับเคยหัวแตกปะล่ะ ตึงมากก็มาดิ มีตัวยิงฟรีอยู่นะครับ มันมีตัวยิงฟรีอยู่ตอนนี้มันเหลือคนเดียวนะครับไปดิครับผมไอวอลดันไปเพื่อนไอวอลดันไปเพื่อนกลัวไล่ กลัวไล่เหรอครับกลัวไล่เหรอครับ กลัวไล่เหรอครับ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  มาดิมันจะตึงมันขนาดนั้นเลยเหรอวะงัดหัวไม่ขึ้นนะครับงัดไปแต่ยิงไม่โดน มาดิครับแต่ว่ายอมรับเลยว่าแคนเขานี่ค่อนข้างที่จะเป็นงานของจริงนะครับดูจากสไตล์การเล่นแล้วนี่แยกเยิกนะถ้าผมไปดักให้นี่บอกเลยเมื่อกี้โดนรวบหลังนะครับตัวผู้หญิงรวบหลังแน่นอนนะ คือถ้าผมไม่ดักให้นี่ เพื่อนเราลูกซองไหมมีครบกันหมดแล้วใช่ไหม สวยนะฮะคือด่านนี้เราต้องรีบผมว่าเราต้องรีบดันว่ะ คือต้องรีบประชิดบ้านไม่ทันแล้วมันออกข้างนะฮะ ออกข้างไวมาก ออกข้างไวมากครับเป็นงานมากเลย ผมไม่ได้เจอตี้ตึงอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะ ได้ดิครับ ไอ้พวกที่ตึงๆอ่ะ เนี่ยมาดิครับผม มาดิครับผม เนี่ยมาดิตึงๆอ่ะมาดิครับผม มาดิครับผมตึงๆอ่ะชอบว่ะชอบว่ะ ชอบว่ะครับ ชอบว่ะครับชอบว่ะครับชอบว่ะครับตี้ตึงอ่ะหัวไปดิหัวโดนหัวไปโดน สะเกตโดนหัวไปดิครับสะเกตโดนหัวไปดิครับ XM8 ว่ะ XM8 ก็มา แต่เก็บกระสุนได้มานิดเดียวนะครับ เหลืออีกตัวเดียวสวยเป็นไงล่ะเพื่อนถ้านายแยกกันเก็บทีละตัวแบบมันได้นะครับเมื่อปืนพกเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ เล่นรวมกันเพื่อให้มันได้เปรียบนะครับปืนพกแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าแยกกันนะฮะก็ไม่เท่าไหร่ อันนะอ่านเกมได้อยู่นะครับผมเดาทางเขาได้นะฮะคือถ้าทุกคนเล่นบ่อยๆเนี่ยทุกคนจะรู้จักการแก้เกมนะครับพอแก้เกมได้แล้วเนี่ยมันก็จะชินมากเลยครับผมบอกเลยว่าเล่นแรงธรรมดาเนี่ยผมห้าวไปหน่อยนะฮะ ผมเน้นคิวไงแรงธรรมดาผมเลยวิ่งออกไปซ่าแล้วก็ตายนะครับแต่ 4v4 ผมบอกเลยว่าใครเจอผมอะตึงเอาเรื่อง <laughs> ขิงตัวเองเยอะเกิน ระวังไอ้นี้มันอ้อมนะอ้อมเก่งมากเลยตีเนี้ย เดี๋ยวผมอ้อมข้างให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอ้อมข้างให้ก็ได้ ผมว่ามันต้องมีดินี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะตึงมากหรอตึงมากหรอ ตึงมากหรอครับตึงมากหรอครับตึงมากก็มานะ ตึงมากหรอก็มาตึงมากมันก็มาสิตึงมากมันก็มาสิ ห้าวนักอะ ตึงมากออกมาเพื่อน ถ้านายตึงมากรู้สึกว่าอยู่ตรงผมสองนะครับ มีตัวอยู่หลังมีตัวอยู่ผมตรงนี้หนึ่งตัว มันต้องให้เพื่อนมันในนี้ไว้สวยสวย สวยมาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับทำไมอ่ะ ก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับแรงใครก็จะมามัวยิงหัวเขาก็ต้องอัดตัวให้ตายดิครับเขาเน้นชัวร์ เขาเน้นชัวร์เพื่อนมาดิครับ เหลือตัวเดียวอ่ะ ผมบอกแล้วอย่าไปกลัวครับอ่านเกมให้ออกนะเห็นไหมถ้าผมไม่มาดักให้เห็นไหมเดี๋ยวมันไปรวบฐานเพื่อนนะฮะถ้าผมไม่ดักให้เนี่ยมันออกมาสองเดี๋ยวมันมารวบตรงนี้นะครับ <laughs> อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วแต่ตอนนี้ฆ่าไปเยอะเลยนะแต่ก็ฆ่าสี่อยู่ผมเล่นทอมสันนี่โกงกว่า MP40 อีกนะครับ MP40 อ่ะ แต่พวกนี้นี่มันเหลี่ยมเก่งมากนะตีนี้มีตัวอยู่บนบ้าน L นะครับสายตาเฉียบผมด้วยทุกคนเวลาเล่น เวลาเล่นสายตานี่ให้เฉียบผมด้วยนะครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเฮ้ยหัวสองนัดไม่แตกอะหัวสองนัดไม่แตกอะ มันเป็นขนาดนั้นเลยไงเพื่อน มันเป็นขนาดนั้นเลยไงเพื่อนมันเป็นขนาดนั้นเลยไงเพื่อน เห็นนะเห็นนะเอ้าชนะเฉยเลย ผมบอกแล้วโคตรชิว มาดิครับผมชุบเพื่อนก่อน สวยเพื่อน ไปลุย กลัวอะไรครับกลัวอะไรครับผมตัวนี้ขอ ปิดฉากซะหน่อยวะ ขอปิดฉากซะหน่อยวะขอปิดฉากซะหน่อยวะ สวยครับแอคไปทีนึง เป็นไงเพื่อน เห็นไหม ถ้านายรู้จักการแก้เกมเนี่ยมันก็ไม่มีตีไหนตึงสำหรับนายหรอก <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับกับชุดใหม่นะฮะแก้เกมให้เป็นครับผมทุกคน หวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบลงแรงด้วยนะครับโอ้ผมได้5เพื่อนได้6ก็ถือว่าเก่งนะครับเพื่อนถือว่าเก่งโอเคครับผมหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมขอให้คนที่กดไลค์เนี่ยสุ่มได้ชุดจันทราสีเลือดง่ายๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม